ในตัวของสูตรคูณสุขเองเนี่ยเเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้เรื่องภายในเนี่ยมากันหลายปีแล้วนะคะ แล้วเราก็มีความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือว่าความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าในภาพรวมของสังคมแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปัจเจกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะความสุขที่แท้จริงน่าจะเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของคนก่อน
หรือสำหรับน้องๆนักศึกษาคนรุ่นใหม่นะคะคือว่าการโฟกัสความคิดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองซะก่อนคือว่าคนเราทำอะไรก็ตามที่จะจะประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มจากการที่เรามีความสุขซะก่อน พอเรามีความสุขแล้วเราใจรักเนี่ยเราจะเราอยากจะทำในสิ่งนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดอะค่ะและเมื่อวันนั้นที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเราก็จะภูมิใจกับผลงาน หรือสิ่งนั้นๆที่เราตั้งใจทำขึ้นมา
อืม
รู้จักคนอื่นมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าเราก็รู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าหลาย
อืม
ๆ อย่างรู้สึกว่า คนอื่นก็เป็นภาพสะท้อนของเราในบางครั้ง เออ มันทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ยอมรับไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีอยู่ในทั้งตัวคนอื่นทั้งในตัวเรา การที่เรายอมรับคนอื่นหมายความว่าเรายอมรับตัวเองมากขึ้นด้วย
อืม อืม
อืม มันทำให้แบบว่า ไม่รู้สิ มันรู้สึกว่า เข้าใจตัวเองมากขึ้น
อืม
เข้าใจคนอื่นมากขึ้น
คือเราเป็นคนปิดตัวเองอยู่แล้วในส่วนหนึ่งอะครับ
อืม
พอมานี่เราก็เลยลอง ปล่อยมันไปกับความวางใจแบบที่พี่พี่สวยบอกให้วางใจกับทุกคนวางใจกับสถานที่ผมก็เลยปลดปล่อย ก็รู้สึกโล่งเหมือนแทบจะลืมทุกอย่างที่บ้านไปเลยอะครับ
อย่างแบบหนูเป็นคนคิดมากอย่างเงี้ยหนูก็ชอบแบบวิตกกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่พอมาอยู่ค่ายเนี้ยปุ๊บหนูเอาเรื่องที่หนูคิดอะเรื่องที่หนูเครียดอะไรเงี้ยเอามาให้ทุกคนช่วยกันแชร์ว่าเออหนูควรจะแก้ปัญหายังไงดีหนูควรจะทำยังไงเพื่อจะผ่านมันไปอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้คำแนะนำ แบบให้คำแนะนำแล้วก็เหมือนมันเป็นความรู้สึกเออกระตุ้นเราว่าเอ้ยเนี่ย ทำแบบนี้ก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ความรู้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเหมือนเราเปิดโอกาสให้ให้คนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นในในใจเราอะไรเงี้ยค่ะ
ได้มาอยู่ที่ค่ายนี้ก็แบบทำให้เราแบบ ได้ทบทวน เรื่องความรู้สึกของตัวเองในหลาย ๆ เรื่อง เออ ก็ได้ได้แบบเออมันมันเหมือนตื่นจริงๆอะตื่นจากความสับสนทั้งปวงตื่นจากความไม่รู้ตื่นจากความที่แบบความกลัวของเราที่แบบไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนั้นขึ้นมาแบบพิจารณา
ทุกอย่าง อืม อย่าง อย่างเพื่อ เรื่องการพูดความรู้สึก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเราอยู่ที่เนี่ย เราก็เหมือนเป็นสนามทดลองอะค่ะว่า เราพูดความรู้สึกไปแล้ว สิ่งที่ตอบกลับมาคืออะไร เราจะต้องโดนอะไรบ้าง แล้วเราทำแบบเนี้ย เราจะต้องโดนคนอื่นมองว่ายังไง เงี้ยค่ะ มันเป็นสนามทำให้เรารู้ว่า เออ ถ้าเราไปอยู่ข้างนอกนะ แล้วถ้าเราเป็นคนแบบนี้ เราจะเจอสังคมว่าเรายังไง เราควรจะปรับตัวยังไง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น อะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
ทางสูตรคูณสุขเนี่ยเป็นทางเลือกที่ว่าเราอยากจะให้เด็กเนี่ยมา เปิดโลกใบใหม่ด้วยการสำรวจโลกของเขาเองนะคะ โดยการที่ว่าถ้าเกิดว่าไปสำรวจโลกของเขาแล้วเนี่ยเขาเห็นทุกๆอย่างแล้วเขาสามารถสังเกตใคร่ครวญแล้วเขาสามารถที่จะนำตรงนั้นเนี่ยกลับไปกลับไปเหมือนกับเป็นเข็มทิศชี้ตัวของเขาเองได้